โอ้ guys ทุกคนที่แมปของเขาแมปของยูทูบเบอร์ชื่อว่า แพนดอนนะ ใครมันนี่วะ คือเนี่ยใช่ FC FC พี่ FC พี่ อันนี้แมปเขาเองนะนี่ แมปเขาเอง โอเค มึงสร้างแมปเป็นแล้วเหรอวะ เขาสร้างแมปคุยไม่รู้ชื่อ blue screen ไอ้สัส ไม่ โคตร มันถึงเขาจะพูดว่าไงวะ
Bacon haters in my chat. One's named Hannah, Potato 1000, Rachel, Penguin.
ขากูนะตัวกู
I don't. There's a bunch of bacon haters in the chat.
ใครมันหน้าขีดเพลงใด
Please send the cops to her house ASAP.
ใครมัน หน้าเพลงใดวะนะ
Titan MB20 sent 5 Robux via please donate.
น่ะตัวกู ใช่ข้อความไม่หายไปละ เฮ้ย เอาว่า <laughs> อะไรวะเนี่ย no what the เฮ้ยเว้ยเว้ย เนี่ยแหละทีมงานเขาเนี่ยทีมงานเขา มีคนเนี่ยคนเหมือนเขาด้วย ทีมงานเขาทั้งหมดเลยนะไอ้เสื้อพวกเนี้ย ทีมงานเขาหมดเลย กลับไปดู stream เขาก่อน กลับไปดูเขาก่อน
Thank you.
<laughs> เดี๋ยวอะไรตัวกูอยู่ตรงเนี้ย
Bye. Thank you. Let's go!
Let's go พี่มึงดี What did you do? <laughs> What did you do? โอ้ what the อ่านไม่ทัน เฮ้ยเอาว่ะอยากนิ่งๆกับเขาว่ะ
Yep.
โอ้ยเสียงดังจัง
The cops are coming.
มึง YouTube เล่นเล่นอุ้ยครับ YouTube แม่งเล่นอุ้ยแล้ว
Cops are coming to your
ไอ้ YouTube เวนมันกวนตีนเหรอ
Oh my god. Dude. Brandon behind you. What do you mean behind me? I'm from Malaysia. Yo, shout out to everyone watching from Malaysia, bro.
เออ หนึ่งหนึ่งเบ้า เอ๊ะ เอ๊ะหนึ่งหนึ่งเบ้าหนึ่งหนึ่งเบ้า ไปแล้วไอ้คุย